สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตามไปดูแดนเก็บเห็ดไวกิ้งค่ะ ไม่ได้เข้าป่าหลายวันเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเข้าไปดูป่าไปเดินเล่นบ้าง เพราะบีนี่ชอบเข้าป่ามากเลยนะคะ ไม่เคยพาเพื่อนเข้าไปเที่ยวในเมืองกันเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะพาเข้าเที่ยวในเมืองค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวป่าก่อน ตอนนี้เวลาทางเข้าป่าเนี่ยค่ะ เนี่ยตกใจเหมือนกันไปเจอน้ำแข็ง เอ๊ะทำไมเป็นน้ำแข็ง และเห็ดจะมีเหลือไหม ก็ไม่เคยเก็บเห็ดแบบสภาพที่มีน้ำแข็งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นร่องไถอะค่ะ เป็นร่องไถที่เขาจะเข้าไปกัน ปรากฏว่ามีน้ำแข็งเต็มไปหมด เราก็อยากจะเล่น skate on ice บ้างนะคะ แต่ไม่รู้ยังไงนะคะ รู้สึกแปลกใจมากเลย เอ๊ะทำไมเป็นน้ำแข็งก็เลยหยิบดูค่ะ ว่ามันเป็นน้ำแข็งนั่นมันเป็นกระจกหรือเป็นอะไรกันแน่ มันเย็นเจี๊ยบมากเลยนะคะ คราวนี้บีก็ใส่เสื้อผ้าไปหลายชั้นมากเลย รู้สถานการณ์แล้ว วันนี้3องศา วันที่เก็บเห็ดเนี่ยนะคะ 3องศา ก็เลยใส่เสื้อผ้าไปเยอะ พอไปเจอน้ำแข็งก็เลยแกะดูค่ะ ว่า เอ๊ะ มันหนาขนาดไหน มันเหยียบได้ไหม หรือยังไงไหม ปรากฏว่าน้ำแข็งหนาประมาณ1เซนนะคะ เนี่ยค่ะ หยิบออกมาเป็นกระจกเลย แล้วก็เอาขว้างทิ้ง ดูว่ามันจะแตกไหม มันจะอะไรไหมคะ ใสเหมือนกระจกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ สนุกมากนะคะเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดกับหญิงบี <laughs> แดนไวกิ้ง ตอนที่มีน้ำแข็ง ก็ยังมีเห็ดอยู่นะคะ ยังพอได้อยู่นะคะ คือไปเดินเล่นนะคะ เพื่อนๆตามดูได้เลยนะคะ เวลาเก็บเห็ดออกมาเนี่ยค่ะ เห็ดมันก็จะเป็นน้ำแข็งโป๊กเลย <laughs> ว่าโยนใส่กระแป๋งเนี่ยค่ะ ดังโป๊กเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่ช้ำนะคะ เห็ดที่เอามาก็เนี่ยค่ะ สภาพข้างในป่าก็หมุนนิดนึงนะคะ หมุนติ้วเลย เนี่ยค่ะ เห็ดเก็บออกมาก็จะเป็นแบบเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ อยากจะรู้นะคะว่ามันเป็นยังไง แต่เห็ดก็สวยนะคะ เห็ดก็ยังมีอยู่ ยังสวยยังพอได้อยู่นะคะ ก็ลองตัดมา พอโยนใส่กระแป๋งโป๊กโป๊กโป๊กเลย <laughs> แต่ว่าเหยียบลงไปที่หญ้าเนี่ยค่ะ บางพื้นที่ก็จะเป็นน้ำแข็ง บางพื้นที่ก็ไม่เป็นน้ำแข็ง เพื่อนๆชอบเก็บเห็ดในน้ำแข็งกับหญิงบี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บีจะเปิดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ